เอาแล้วผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์536นะครับผมผู้ชมครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่นั่นเองนะครับผมผู้ชมครับเพราะว่าผมได้ทำการไปสุ่ม test ระบบดูนะครับผมผู้ชมครับได้ทำการไปสุ่ม test เจ้าตัวระบบสุ่มดูนะครับผมผู้ชมครับปรากฏว่าผมได้รหัสมารหัสหนึ่งแล้วผมก็ เลยลองกดเข้าไปสุ่มดูนะครับผมผู้ชมครับผมให้แฟนผมสุ่มนี่แหละลองกดเข้าไปสุ่มดูนะครับผมผู้ชมครับปรากฏว่าแม่งมีไอตัวยุงลายออกมานะครับผมผู้ชมครับนะ <laughs> มียุงลายออกมาจากท่อนะผู้ชมนะเป็นตัว SSR นะครับผมผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะมาเอากลับเข้าไปในกล่องแล้วกันนะผมผู้ชมครับให้ทุกคนไปสุ่มนะใครที่อยากได้ ID นี้นะครับผมผู้ชมครับก็ไปสุ่มในกล่องตัว5บาทได้นะครับผมผู้ชมครับในเว็บของเรานั่นเองนะครับผมผู้ชมครับโอเคครับผู้ชมครับตอนนี้คือเราเข้ามาในหน้าเว็บเป็นที่หน้าเว็บที่อะไรหน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมผู้ชมครับก็รหัสก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับผมผู้ชมครับโอเคนี่นะครับผมผู้ชมครับมีตัวเจ้าตัวนี้มาด้วยนะครับผมผู้ชมครับก็คือสุ่มไปแค่2รอบครับแล้วมันลั่นมาเฉยเลยนะครับผมผู้ชมเดี๋ยวผมจะมา รีวิวรหัสนี้ดูแล้วกันนะครับผมผู้ชมครับก่อนเอากลับไปในกล่องสุ่มนั่นเองก็ย้ำเลยนะผมว่าใครที่อยากได้นะครับผมก็สามารถไปสุ่มกันได้นะครับผมผู้ชมครับผมจะเอากลับไปเหมือนเดิมนะครับผมผู้ชมโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมผู้ชมครับทุกคนก็น่าจะรู้แล้วเนาะว่า เว็บของเรามันเป็นเว็บไหนนะผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับผมผู้ชมโอเคมานะครับผมรหัสก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมคร่าวๆนะมี เจ้าตัว ราชาใต้ดินนะครับผมผู้ชมครับแล้วก็จะมีไอ้ยุงลายนะผมผู้ชมครับผมก็ไม่รู้ชื่อมันชื่ออะไรนะแล้วก็มีซุปเปอร์ไซส์ดาร์กนะผู้ชม <laughs> แล้วก็จะมี ตัวหลักๆนี่คือจะมี3ตัวนี้นะครับผมผู้ชมครับ3ตัวนี้ไอ้พวกหลังๆนี่ไม่เกี่ยวแล้วนะครับผมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมผู้ชมครับนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะลอง เข้าสนามประลองดูนะครับผมอยากลองดูว่าแบบพวกเอฟเฟกต์ skill มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมผู้ชมครับผมไม่อยากรังแกคนที่แบบพลังต่ำกว่าหรอกแต่แบบขอสักหน่อยแล้วกันนะครับผมผู้ชมครับส่วนมากพลังต่ำเนี่ยมันจะมีแต่ จัดแต่เซตบอทมาให้เรานะครับผมผู้ชมครับเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ เอาแทนไม่ได้อีกชิบหายแล้วโอเค มันก็มีแค่นี้นะครับผมผู้ชมครับมันจะแทนได้ก็คือจะมาแทนเจ้าตัว ดักไซนะครับผมผู้ชมครับแต่ผมไม่อยากแทนแล้วกันเอาไปเป็นแบบนี้แหละนะครับผมผู้ชมครับแต่ผม เวลเริ่มต้นเนี่ยผมว่าผมชอบหน้ากากหวานมากกว่านะผู้ชม โอเคมาเดี๋ยวผมจะลอง ซัดให้ดูนะครับผมผู้ชมครับเนี่ยดูพลังมันครับ โอ้โหทีเดียวครับผู้ชมครับ วัคซีนแมนตายไปเลยครับผู้ชม <laughs> ทีเดียวครับผู้ชมบอกเลยว่าแทงทะลุไปวัคซีนแมนเดี้ยงไปเลยครับตะกี้นะผมเห็นวัคซีนแมนแล้วผมหวั่นๆอยู่นะแรกๆแต่ว่ามาแบบนี้ก็โอเคแล้วนะครับผมผู้ชมครับแล้วก็เดี๋ยวลองดูว่าตัวนี้ มันจะมาจัดการตัวนี้หรือเปล่านะครับผมผู้ชมครับเห็นมันโหดนักโหดหนาในตัวเนี้ยนะครับผมผู้ชมโอเค มายุงลายลูกพ่อออกโรงเลยครับงานนี้แทงทิ่มทะลุไปครับผู้ชมครับแล้วก็เรียบร้อยครับระเบิดทีเดียวตายโอ้บอกเลยว่าโคตรโกงผู้ชมตัวนี้แม่งโคตรโกงเดี๋ยวผมจะลองไปตีพวกค่าพลังเยอะกว่าผมดูนะครับผมผู้ชมครับว่ามันจะได้หรือเปล่าง่ายๆเลยตัวนี้แม่งโกงนะทำเป็นเล่นไปนะผู้ชมเนี่ยพลังเท่าไหร่เอ่ยอันนี้คือพลัง 20,000 ครับผู้ชมครับเราก็มีอยู่ 20,000 โอเค เดี๋ยวเอาเยอะกว่านี้แล้วกันนะผมผู้ชมครับไม่รู้ว่าจะมีให้หรือเปล่านะโอเค 25,000 ครับรู้สึกว่าจะเจอตัวตึงๆอยู่นะครับผมผู้ชมครับเป็นไอเด็กเปรสนั่นเองนะครับผม นะเขาไม่ได้ใส่มาเอ้ยเขาไม่ได้ใส่มานี่หว่าผู้ชมโอเค เราน่าจะ เรา ตามพลังอยู่ที่พลังเราตามอยู่ที่ 5,000 นะครับผมผู้ชมครับใช่ปะตะเกียนะครับผมแทงทะลุเข้าไปครับทิ่มเข้าไปเรียบร้อยครับทีเดียวตายไหมไม่ตาย แล้วก็ยังไงจังหวะนี้ ขอทิ่มอีกสักทีได้หรือเปล่าจ๊ะ รู้สึกว่าหมดรอบเราแล้วก็จะเป็นรอบมันนะแล้วก็เรียบร้อยเลยนะครับผมผู้ชมครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ย เลือดมันยังไม่ยุบเลยนะครับผมผู้ชมไม่รู้ว่าเราจะสู้ไหวหรือเปล่านะเดี๋ยวมาลองดูแล้วกันนะครับผมผู้ชมครับ โอเคมายุงลายลูกพ่อครับแทงทะลุไปว่ายังไงครับมันจะแทงหรือเปล่ารอบนี้แหละเดี๋ยวมันแทงแน่นอนโอ้โห เจอราชาใต้ดินทุบไปทีเดียวเกือบตายครับผู้ชมครับ นะแต่ก็ถือว่าถ้าเอาไปปั้นดีๆเนี่ยเล่นได้นะผมผู้ชมครับเจ้าตัวนี้นะแต่ว่าตอนนี้คือแบบเราห้าวเป้งเกินไปไงแล้วก็เรียบร้อยเสร็จโจทีครับนะ โอเค มาผู้ชม บูมเข้าไปครับผู้ชมครับอันนี้คือผมสุ่มมาจากกล่องสุ่ม5บาทผมบอกแล้วเนาะผู้ชมนะสุ่มมาจากกล่องสุ่มโอเคกดข้ามไปเลยแพ้ละอย่างเงี้ยนะครับผม <laughs> ผมสุ่มมาจากกล่องสุ่ม5บาทนะผู้ชมทำเป็นเล่นไปนะแล้วก็ได้ เจ้าตั๋วม่วงมา2ใบมั้งเนี่ยผมผู้ชมมันจะเป็นกล่องสุ่ม5บาทมีอยู่ประมาณ ตั๋วแดงนะผมผู้ชมครับตั๋วแดงมีอยู่ประมาณ50นะส่วนตั๋ว100ใบเนี่ยผมบอกเลยว่าหมดสต็อกเร็วมากนะผมผู้ชมครับมันหมดไปอีกแล้วนะครับผมเพิ่งเติมมาแท้ๆเพิ่งเติมมาหยกๆนะครับผมมีคนไปเหมาไปนะครับผมผู้ชมครับโอ้โหบ้าสุ่มจัดนะครับผมผู้ชมโอเคสำหรับคลิปนี้ครับก็ไม่น่ามีอะไรมากนั่นแหละก็อย่าลืมไปสุ่มกันนะครับผมผู้ชมครับผมมาโปรโมท แค่นี้แล้วกันนะครับผมผู้ชม